ดีใจมากได้มาเจอน้องๆได้มาเจอทุกคนนะครับผมกับงานสงกรานต์นนท์สนุกที่ The Mall Life โตงามวงวานนะครับผมต้องบอกว่า The Mall Life โตงามวงวานแทบจะเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของโตแล้ว เพราะว่ามาทุกปีนะครับมาตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 63 ซึ่งตอนนี้ปี 66 แล้วมาทุกปีจริงๆรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาในทุกๆครั้งแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมสนุกๆที่ทาง The Mall Life ตรงงามวงวานได้จัดให้กับทุกๆคนมาโดยตลอดนะครับซึ่ง สงกรานต์ในปีนี้นะครับทาง The Mall Life ตรงงามวงวานจัดตั้งแต่วันที่ 11 จนถึง 19 เมษายนนะครับบอกเลยว่ามีกิจกรรมแน่นกันทุกๆวันอยากให้มาโดยเฉพาะวันนี้นะครับดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะครับผมงานสงกรานต์ในปีนี้ นอกจากจะชุ่มฉ่ำจากการเล่นน้ำแล้วเราต้องมาชุ่มฉ่ำหัวใจกันด้วยวันนี้ใช่ไหมฮะ เสียงเบาจังเลยไหนขอเสียงดังๆได้ไหมฮะ สุดยอด น่ารักทุกคนเลยวันนี้รู้สึกปลื้มใจเป็นพิเศษเพราะว่ามีแฟนคลับตั้งแต่รุ่นตัวน้อยๆไปจนถึงรุ่นแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับผมดีใจมาก ใช้คำว่ารุ่นแม่ๆพี่ๆ เมื่อวานไปตามพี่มาแล้ววันนี้มาตามน้องเนาะ ดีใจจังเลยที่ได้เจอทุกๆคนนะครับเพราะว่าช่วงอะไรนะโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับดีใจจังเลยได้เจอทุกๆคนในวันนี้ถือว่า ปีนี้นะครับสงกรานต์ถือว่าทุกอย่างคือกลับมาปกติมากขึ้นแล้วนะครับดีใจที่ทุกคนได้ออกไปเที่ยวได้ไปผ่อนคลายได้กลับบ้านต่างจังหวัดแต่ว่าถ้าใครไม่อยากออกไปไหนร้อนๆเราก็ต้องมาเที่ยวงานสงกรานต์ในห้างแบบนี้ที่ The Mall Life ตรงงามวงวานใช่ไหมครับได้มาเจอกันในวันนี้ เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับเอามาฝากทุกคนนะครับกับเพลงแม่เนื้อทองนะครับเชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคนแต่ว่ามีอีกหนึ่งผลงานเพลงที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับเพราะว่าได้ฟังโต้ร้องในรายการนะครับกับเพลงเทพธิดาผ้าซิ่นครับ มามอบให้กับเทพธิดาทุกคนในวันนี้นะครับผม หนูน้อยมาประกวดกันใช่ไหมลูก น่ารักทุกคนเลย ดีใจได้เจอ โตเป็นสาวแล้ว <laughs> ว่างจากงานวางไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้า เป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทย เดิม หน้า สวย ด้วยแดดแรงแก้ม แด งไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอพอ ช่างขยันการเรือนมิใช่เชื่อหน้าที่สิ่งที่ดีที่ ควร เฝ้าถนอมอ่อนนวลหอมหวนหวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง ทั้ง ลง ก็เข้าเรือนฟังแม่ เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระหรือบานคอยเด็ก ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกบัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา ผู้จาสนอดีตำน้ำพริกทุกที่เสียงตำที่ จนทุ่ง สะเทือน เสียงเทพธิดาดังๆเลยเด้อ แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหม คนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกบัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา ผู้จาสนอดีตำน้ำพริกทุกที่เสี ยงคำเพื่อ จนทุ่ง สะเทือน